อันนี้อุดหนุนแล้วนะคะ มันแห้งหรือยัง อันนี้มันคือเต้าอะไร เต้าหมีอ้วนเหรอ อันนี้เป็นช้างเหรอ ให้กินใช่ไหมนี่ ไปตรงนี้แบบ มันจะเลอะไหมวางไว้
ก็งงกัน ว่าเป็นลูกหมีอ่ะ
โอเคมันแห้งหรือยัง
อยู่น้ำป่าไหม อยู่ศาลากลางเก่า นี่เผื่อก็งงกัน
อันนี้มันคือเต้าอะไร เต้าหมีอ้วนเหรอ อันนี้เป็นช้างเหรอ ให้กินใช่ไหมนี่ ไปตรงนี้แบบ มันจะเลอะไหมวางไว้
ว่าเป็นลูกหมีอ่ะ
โอเค
อยู่น้ำป่าไหม อยู่ศาลากลางเก่า นี่เผื่อ
ขอบคุณมากค่ะ
พระจีอยู่นี่พระจีอยู่นี่
และผู้มาเยือนทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้ามาสู่ที่ต่างจงรักภักดี ต่อพระองค์ท่านนะคะ จะได้พร้อมใจรัชกาลที่ 9 ของพวกเราค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้ เรียนในสังกัดเทศบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเทศบาล 4 เฉลิมพระเกียรติแล้วก็ เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ก็ต้องขอขอบพระคุณถึงคุณพ่อคุณแม่ก็ความคิดสร้างสรรค์นะคะ รังสรรค์ผ่านผลงานผ่านปลายพู่กันออกมา เป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ที่จะก่อให้เกิดประโยชน์กับเยาวชนคนรุ่นหลังให้
ไหนนะครับ
นำเอาสิ่งที่ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางใจ ดังที่ได้กราบเรียนเบื้องต้นว่าในเวลา 19 นาฬิกา หลังจากที่ท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าท่านศุภศิษย์ กอเจริญยศ ท่านรองผู้ว่าราชการรักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดของเราท่านได้ให้เกียรติเป็นประธานในวันนี้ค่ะเมื่อมาถึงในบริเวณพิธีแล้ว นำโดยศิลปินผู้เชี่ยวชาญด้านจิตรกรรม ซึ่ง เราก็มีความฝัน ขับร้องอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ ศิลปินกำลังวาดภาพสดในเวลาเดียวได้นำ ท่านผู้เกียรติทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ของน้อย หลังจากนั้น ดีนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ของเราก็จะมีตลาดยามเย็น บริเวณ ถนนท่าขาวแต่เดิมนั้นก็จะมีบ้านร้อยปี ซึ่งเราก็ได้ ท่านผู้มีอุปการะคุณนะคะ ลูกค้าไปอุดหนุนสินค้าของพ่อค้าแม่ค้าที่บอกว่าวันนี้มีกำลังใจนะคะที่ได้รับทุกท่านเป็นอย่างดีทีเดียว สำหรับตลาดสร้างสุขเศรษฐกิจพิพิธภัณฑ์ ของดีเมืองกาฬสินธุ์หรือหอศิลป์แห่งนี้นะคะมีบูธจำหน่ายสินค้าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ตลาดสร้างสุข ครั้ง
ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะร่วมชมในส่วนของการวาดภาพนะคะทุกท่านได้แต่งแต้มนะคะระบายสีด้านหลังนะคะตั้งแต่วันนี้เป็น
ท่านผู้ค่ะ เป็นเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ 24
หญิงจีรดาพันธยา มาจากโรงเรียนเทศบาล4เฉลิมพระเกียรติ ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ 24 ค่ำแล้ว และบทเพลงพระราชนิพนธ์ ลำดับที่ 3 สายฝน ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ในขณะนี้ท่านประธานในพิธี ได้จุดเทียนเพื่อจะส่งต่อให้กับพระสงฆ์นิกรลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่มีอเนกอนันต์อันหาที่สุดที่จะได้สงบนิ่งในลำดับต่อไป แด่พระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ขอทุกท่านได้โปรดประคองเทียนด้วยมือขวา ในตำแหน่งตรงหน้าของหัวใจมองไปที่พระบรมฉายาลักษณ์ พร้อมส่ง ตอนนี้เทียนได้ไปถึง ท่านใดยังไม่ได้จุด เดินเข้ามาขอต่อเทียนได้เลยนะคะวินาที
น้อมอภิวันองค์
กเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ดำเนินงานหอศิลป์ ขอนำเรียนความเป็นมาการจัดกิจกรรมครั้งนี้ครับ ร่วมกับเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ และการทั้งหลายด้วย ด้าน อาชญาภาพ นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า จึงมีมติจัดกิจกรรมแสดงภาพเขียนกิจกรรมนิทรรศการ อันทรงคุณค่าเพื่อถ่ายทอดสู่สาธารณชน
คุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดกิจกรรมแสดงผลงานภาพเขียนจิตรกรรมเพื่อน้อมรำลึกต่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ให้เด็กเยาวชนประชาชนศิลปินท้องถิ่นมีส่วนร่วมในกิจกรรมน้อมรำลึกและมีจิตสำนึกรักบ้านเกิด มีการบูรณาการร่วมกันอาทิเช่น รับชมการแสดงวงดนตรีทางวัฒนธรรมดนตรีจากเด็กเยาวชน กิจกรรมพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชนและผู้สูงอายุ กิจกรรมบูธจำหน่ายสินค้าเศรษฐกิจสร้างการดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์และขอขอบคุณสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณ 165 ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
นะครับเพื่อเป็นการแสดงผลงานภาพเขียนจิตรกรรมเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี นะครับและน้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งปวงชนชาวไทยต่างประจักษ์ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณและพระมีเมตตาในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตวันที่ 13 ตุลาคม 2565 ณ บัดนี้ครับ
และในลำดับต่อไปนะคะบนแผ่นเฟรมผ้าใบแล้วก็จะขออนุญาตศิลปินสมัครเล่นท่านต่อไปด้วย
ให้ท่านอื่นด้วย ครับ
ค่ะ
บายต่อของพี่เลย
ก็เป็นโอกาสที่พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นท่านสุภสิทธิ์กอเจริญยศท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์
รูปนี้ต้องลองชอใจนะ
ต้องซ้ำหลายๆรอบอ่ะ น้ำน้ำเลยครับน้ำน้ำอ๋อน้ำน้ำ
มันขึ้นเป็นรูปเลยอ่ะเดี๋ยวขึ้นท่านนายกมา
ต้องซ้ำหลายๆ รอบเดียวมันก็ยังไม่ชัดเท่าไหร่ มันเหมือนเอาสีเทีย
แล้วเรามาดูกันค่ะว่าภาพบนแผ่นเฟรมผ้าใบ
แล้วนะคะ
ต้องรอแห้งป่ะ
ก็เราจังหวัดมาได้เลย คนสุดท้ายนะต้องให้ขึ้นนะ
มี ก็เก็บแล้ว
อนาคต ที่มากด้วยคุณค่าค่ะ
เมืองแห่งการเรียนรู้เพื่อพัฒนาและส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มเปราะบางค่ะโดยในลำดับต่อไปกาฬสินธุ์พัฒนาเมืองนะคะภายใต้โครงการวิจัยค่ะกาฬสินธุ์
ท้องถิ่นระดับประเทศครั้งที่ 12 ประจำ
วัน คล้อยมา ทำแล้วแก้วตาสุริยร้อนร้อน นอนเสียนอน จงเนื้อดวงตา แววดังวังเวงเสียงครวญเพลงนภา พรางพรายดารา แต่ความชื่น งามนักหนา พักอัมพา สุดรักเอ่ย เมื่อลมฝน บน เหล่าไม้ยิ่งจับยา บันดาลให้ฝน ไหล ลายพรางพรายนภา